สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันครับ เป็นข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับซึ่งในเรื่องของเงินประกันรายได้ เงินส่วนต่างข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก หรือปีที่สี่แล้วก็พ่วงมาตรการคู่ขนานคือเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่รับรวมสูงสุด สองหมื่น บาท สำหรับในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันอังคารที่จะถึงนี้นะครับซึ่งเป็นวันที่มีการนัดประชุมหารือคณะรัฐมนตรีหรือครม.ประจำทุกสัปดาห์นะครับก็แจ้งข่าวดียืนยันชัดเจนนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีคำสั่งแล้วก็ยืนยันชัดเจนว่ามีการ จ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาแน่นอนสำหรับเงินประกันรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก แล้วก็เงินค่าบริหารจัดการข้าวด้วยนะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่รับรวมสูงสุด สองหมื่น บาทโดยที่ท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เคยแถลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มา ท่านโฆษกอีกท่านหนึ่งก็คือคุณรัชดาธนาดิเรกนะครับก็ นำมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่า มีการนำเข้าที่ประชุมครม.แน่นอนในวันอังคารหน้า ก็คือวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็รอติดตามได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของการพิจารณาอนุมัติเงินงบประมาณ เงินประกันรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก แล้วก็เงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวเงินเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ด้วยนะครับทั้งสองโครงการนี้นำเข้าที่ประชุมครม.แน่นอนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า คือวันอังคารที่จะถึงนี้นั่นเองครับเดี๋ยวแอดมินนะครับให้ฟัง คุณรัชดาธนาดิเรกโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็คุณอนุชาบุรพชัยศรีนะครับ ซึ่งก็แถลง ในช่วงของการประชุมครม.วิคที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็ยืนยันให้นะครับว่า สำหรับทางคณะรัฐมนตรีนั้นนะครับนำเข้าครม.พิจารณาในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า ซึ่งตรงกับวันอังคารนี้แน่นอนนะครับโดยที่ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าจะพิจารณา หาข้อสรุปแล้วเนี่ยนะครับก็พิจารณาเงินงบประมาณที่จะนำมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนาแน่นอนในปีการผลิตปีที่สี่หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคำแถลงเลยครับ
เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการประชุมภายหลัง การ ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับเป็นการประชุมนอกรอบนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเรียกประชุมนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะหาข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่รัฐบาลจะสามารถเข้ามาช่วยเหลือได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้มีข้อสรุปเบื้องต้นในสองส่วนนะครับที่อยากจะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบเรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของการที่จะมีการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและการพัฒนาคุณภาพเกษตรกรซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลขนะครับที่ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับในจำนวนไร่ที่ไม่เกินยี่สิบไร่เป็นส่วนแรกส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการประกันราคาข้าวตรงนี้ก็ยืนยันว่าจะมีงบประมาณเพื่อที่จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในสองส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพเกษตรกรรวมไปจนกระทั่งถึงการประกันราคาข้าวนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังยืนยันนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ก็จะดูแลพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว
ใช้งบกลางของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เรียกได้ว่าถ้ากระบวนการงบประมาณทุกอย่างพร้อม คาดว่าก็น่าจะได้เริ่มจัดสรรในส่วนที่เพิ่มขึ้นในมกราคมนี้ค่ะ เรื่องของประกันรายได้ข้าวปีที่สี่นะคะ ประชาชนถามกันมาเยอะว่าเมื่อไหร่จะเข้าครม.เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรี ท่านนายกก็ได้หารือกับรองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในเรื่องของการที่จะนำโครงการประกันรายได้ข้าวรอบปีหกห้าหกหกเข้าสู่ครม.คิดว่าวันอังคารนี้แหละค่ะก็จะได้เข้าสู่การพิจารณา หลักเกณฑ์ในการจ่ายก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันกับสามปีที่ผ่านมา ซึ่งจะครอบคลุมเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจำนวน สี่จุดเจ็ด ล้านครัวเรือนค่ะ นอกจากโครงการประกันรายได้แล้วก็จะมีการพิจารณามาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการปลูกข้าวที่จ่ายให้ชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่เหมือนปีก่อนด้วยนะคะ ก็รอติดตามข่าวดีในวันอังคารที่จะถึงนี้ค่ะ ยังไม่หมดนะคะสำหรับข่าว